Now you know, now you know ความลับมีอยู่ทุกแห่ง Now you know.
สวัสดีครับ Now You Know ครับ คนเราล้วนแต่มองหาความสุข หรือที่ที่ทำให้เรามีความสุข อยากไปอยู่แดนศรีวิไล อยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีจิตใจดี ซัมบาลาหรือสัมภละ เป็นชื่อนครแห่งหนึ่ง ซึ่งพุทธศาสนาแบบทิเบตและอินเดียเชื่อว่า ซ่อนตัวอยู่ในทวีปเอเชียแถวทิเบต นครนี้ปรากฏอยู่ในตำราโบราณหลายฉบับ ถือว่าสัมภละเป็นเมืองแห่งสุขาวดี หรือดินแดนแห่งความสุข ซึ่งชาวพุทธต่างใฝ่หากันเรื่อยมา ต่อมาได้เผยแพร่ไปในวัฒนธรรมตะวันตก ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากนวนิยายที่ชื่อ Lost Horizon ของนักประพันธ์เจมส์ ฮิลตัน ที่ตีพิมพ์ออกมาในปี ค.ศ. 1933 ที่กล่าวถึงชาวตะวันตกกลุ่มหนึ่งได้นั่งเครื่องบินลำเล็กผ่านมาทางเทือกเขาหิมาลัย แต่แล้วเครื่องบินเกิดขัดข้อง และได้ตกลงพื้นที่แถบนี้ หลังอุบัติเหตุดังกล่าว พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนลึกลับกลุ่มหนึ่ง คนเหล่านี้ได้พาพวกเขาไปยังดินแดนลึกลับที่ซุกซ่อนอยู่ในเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ เรียกว่าแชงกรีล่า เป็นดินแดนที่ไม่เคยติดต่อกับโลกภายนอก และไม่มีผู้คนจากโลกภายนอกคนใดเลยเคยเข้าไปถึงมาก่อน ที่นี่เป็นเหมือนดั่งดินแดนในฝัน รายล้อมรอบด้วยภูเขาหิมะ ผู้คนต่างอยู่กันอย่างสันติสุข และปกครองด้วยพระลามะระดับสูง หลังจากนิยายเรื่องนี้ได้รับการตีพิมพ์ มันโด่งดังจนมีคนมาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นหนังภาพยนตร์ และประสบความสำเร็จอย่างมาก จากนั้นมาคนจำนวนไม่น้อย ก็หลงใหลในความลึกลับแห่งนครอันสงบสุขที่ไม่เคยมีอยู่บนแผนที่ และเนื่องจากพิกัดในนิยายเล่มนั้น ระบุไว้ว่า เมืองลึกลับอันแสนสุขนั้นอยู่แถบเทือกเขาหิมาลัย ทำให้ประเทศในแถบนั้นต่างพยายามอ้างว่าแชงกรีล่าที่มีอยู่จริงนี้อยู่ในพื้นที่ของประเทศตน แต่ก็มีนักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยมองว่าเจมส์ฮิลตันได้ไอเดียเมืองลึกลับแชงกรีล่าในนวนิยายของเขามาจากซัมบาลา เคยมีคนจากประเทศต่างๆเดินทางมาที่ทิเบตเพื่อหาทางที่จะไปยังซัมบาลาอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียที่พยายามจะใช้การจักรกับลัทธิคอมมิวนิสต์เพื่อหากุญแจสำหรับวิศวกรรมมนุษย์คอมมิวนิสต์ที่สมบูรณ์แบบ และส่งเกรฟโปคิ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บังคับบัญชาของตำรวจลับโซเวียตในเวลานั้น พร้อมกับนักเขียนนามเล็กซานเดอร์ บาเชนโก เพื่อนของเขาออกตามหาในปี 1920 ฮิตเลอร์เองก็ส่งคณะสำรวจไปยังทิเบตหลายครั้งในช่วงปี 1930 เพราะเชื่อว่าซัมบาลาคือแหล่งกำเนิดของชาวอารยัน แต่เรื่องที่น่าสนใจที่สุดเพราะมีการเขียนไดอารี่บันทึกการเดินทางไว้ก็คือเรื่องของ นิโคลัสและเฮเลนาโรลิช นิโคลัสเป็นจิตรกร นักเขียน นักโบราณคดี และนักปรัชญาชาวรัสเซีย มีความรู้มากมายจนได้ฉายาว่า ลีโอนาร์โด ดาวินชีแห่งรัสเซีย ส่วนเฮเลนาภรรยาเป็นนักปรัชญาและนักเขียนชาวรัสเซีย ทั้งคู่ย้ายไปอยู่ที่อเมริกาและได้ออกเดินทางไปยังอินเดียในปี 1923 เพื่อสำรวจเทือกเขาทานฮิมาลัยเป็นครั้งแรก พร้อมลูกชายของพวกเขาจอร์จโรลิชซึ่งทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของคณะกับคณะเดินทางอีก 6 คน เป็นการเดินทางกว่า 240,000 กิโลเมตร ท่ามกลางภัยธรรมชาติและโจรภูเขา สำรวจ 35 ภูเขากินเวลาร่วม 5 ปี ตลอดการเดินทางถูกจับตามองจากสายลับของรัสเซีย อเมริกา และอังกฤษที่สนใจในการเดินทางครั้งนี้อยู่ตลอดเวลา เนื่องจากเชื่อว่าเขาตั้งใจออกค้นหาซัมบาลานั่นเอง ในช่วงปีสุดท้ายของการเดินทาง คณะของเขาก็ได้หายไป ขาดการติดต่อสื่อสาร แม้จะมีการติดตามจากสายลับถึง 3 ประเทศ แต่ก็ไม่มีใครตามเจอ จนสุดท้ายถูกลงความเห็นว่าตายหมด แต่แล้วเขาก็กลับมา ในช่วงที่หายตัวไป เขาเขียนบันทึกไว้ว่า ช่วงสุดท้ายของการเดินทางต้องไปติดคุกอยู่ที่ธิเบต ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายมาก จนทำให้คณะเดินทาง 5 ใน 6 คนต้องเสียชีวิต และได้รับการปล่อยตัวในปี 1928 แต่จริงๆแล้วเป็นที่คาดกันว่า นิโคลัสน่าจะเดินทางไปยังซัมบาลาหลังจากกลับไปยังอเมริกาแล้ว ผู้สนับสนุนต่างรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก หลังจากได้ฟังเรื่องราวจากปากของเขา ทั้งที่เป็นการเดินทางที่ล้มเหลว เขาเขียนบันทึกไว้2เล่ม เล่มแรกชื่อ Heart of Asia บรรยายถึงความมหัศจรรย์ของแผ่นดินและผู้คนที่อาศัยอยู่แถวนั้น ส่วนเล่มที่2นี่เองที่มีอะไรไม่ธรรมดามากๆ มีทั้งความลี้ลับและเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ นอกจากนั้นยังวาดรูปกว่า 500 ใบที่เหนือจินตนาการ ซึ่งหลายใบอธิบายถึงภาพที่หลายคนบอกว่าเป็นจินตนาการของผู้วาด และหลายคนก็เชื่อว่านั่นคือการเดินทางเข้าไปยังซัมบาลา เขาอธิบายว่าคณะของเขาเดินทางข้ามทะเลทราย ผ่านหุบเขาที่เต็มไปด้วยกองกระดูก ลา ล่อ และจามรี จนในที่สุดก็เจอกับทางเข้าอาณาจักรลึกลับ เขาเล่าต่อว่ายิ่งเข้าใกล้ทางเข้าอาณาจักรก็ยิ่งมีพลังทางจิตวิญญาณบางอย่างที่อธิบายเป็นคำพูดหรือตัวอักษรไม่ได้ แต่กลับค่อยๆทำให้ความสงสัยและความคลุมเครือในใจของเขาหมดไป เขายังได้เขียนอธิบายถึงตอนที่ได้รับการติดต่อจากบางสิ่งที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งน่าจะเป็นผู้ปกครองของซัมบาลา และได้เขียนอธิบายเป็นรูปไว้ด้วย ซึ่งพลังลึกลับนั้นบอกนิโคลัสว่าเขาคือนาวังลอบแซงกายัสโซ ดาไลลามะองค์ที่ 5 ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ และมีจิตใจผูกพันกับซัมบาลา นอกจากนั้น นิโคลัสยังเล่าถึงการปรากฏตัวของจานบินลึกลับที่เขาและสมาชิกในคณะต่างเห็นกันทุกคน และการพบเห็นนี้ก็เป็นเวลาถึง 24 ปี ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักและใช้คำว่า UFO ด้วยซ้ำ โดยเล่าว่าวันที่ 5 สิงหาคม ขณะทุกคนกำลังพักผ่อนอยู่ในแคมป์ ตอนเช้าเวลาประมาณ 9:30 น คนในคณะได้ตะโกนบอกให้ทุกคนดูสิ่งหนึ่งที่อยู่ห่างออกไป มันใหญ่และสะท้อนแสงพระอาทิตย์ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ข้ามแคมป์ของพวกเขาไป จากนั้นเปลี่ยนเส้นทางบินอย่างฉับไวจากทิศใต้ไปทางทิศตะวันตกและหายไป นิโคลัสไม่ได้เล่าถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดว่าในซัมบาลาเป็นอย่างไรและอยู่กันแบบไหน ซึ่งอาจตีความได้ว่าตัวเขาและคณะอาจไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไป หรืออาจเข้าไปแล้ว แต่ไม่ได้รับการอนุญาตให้นำมาเผยแพร่ แต่ที่แน่ๆคือ นิโคลัสถูกส่งกลับไปยังฮิมาลายาอีกครั้งในปี 1933 ถึง 1935 และคราวนี้เป็นคำสั่งโดยตรงจากแฟรงคลิน ดี โรสเวลล์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นทีเดียว โดยอ้างว่าภารกิจนี้เพื่อศึกษาพันธุ์ไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์ในเอเชียกลาง แต่ใครก็รู้กันดีว่าจุดมุ่งหมายจริงๆก็คือให้พาไปยังซัมบาลานั่นเอง และการไปในครั้งนี้คณะของนิโคลัสก็หายตัวไปอีกครั้ง คราวนี้นาน 3 เดือน โดยไม่มีการบันทึกเดินทางอะไรเลย และถูกรายงานว่าล้มเหลว ส่วนจะล้มเหลวจริงไหม หรือนิโคลัสไปเห็นและสัมผัสประสบการณ์อะไรมา หรือเรื่องทั้งหมดนี้เขากู่ขึ้นมาเองหรือเปล่า ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป แต่ต่อมาครอบครัวของนิโคลัสได้ตัดสินใจย้ายมาตั้งรกรากอยู่ในหุบเขากูลูเทือกเขาหิมาลัย ที่ระดับความสูงเกือบ 2,000 เมตร ซึ่งห้อมล้อมไปด้วยทิวทัศน์อันงดงามของหุบเขาและภูเขาโดยรอบ พวกเขาสร้างบ้านและก่อตั้งสำนักงานใหญ่ของสถาบันวิจัยหิมาลัย อุรุสวติ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อศึกษาผลการสำรวจและการสำรวจที่ยังมาไม่ถึง กิจกรรมของสถาบันประกอบด้วยการศึกษาทางพฤกษศาสตร์ และชาติพันธุ์วิทยา ภาษา และการสำรวจแหล่งโบราณคดี Nicholus Roerich เสียชีวิตที่เมืองกูลูเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ปี 1947 ร่างของเขาถูกเผาและฝังขี้เถ้าไว้บนทางลาดที่หันหน้าไปยังภูเขาที่เขารัก ไม่ว่าแดนสุขาวดีแห่งนี้จะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราจะไปมันอาจง่ายนิดเดียว เพียงแค่มีจิตใจที่สงบ คิดดี ทำดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือกัน เพียงแค่นี้ใจเราก็เป็นแดนสุขาวดีแล้ว If you don't know, now you know.